โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาโกนหนวดนะครับด้วยใบมีดโกน Gillette นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนค่ายกันดูนะครับ มาใช้ค่าย Gillette ดูนะครับ เมื่อวานผมไปแมคโครนะครับ ก็มี ใบมีดโกนนะครับลดราคานะครับหกสิบบาทเองนะครับหนึ่งกล่องนะฮะถูกมากนะครับ ก็คือ Gillette นะครับ กล่องสีส้ม London Bridge ตัวนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะลอง โกนดูนะครับ แล้วก็จะใช้โฟมนะครับ โฟมโกนหนวดของ Gillette ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว มาเปลี่ยนใบมีดโกนกันเลยนะครับ โอเคครับผม ผมจะใช้ด้ามนี้นะครับในการ ใช้ นะครับ โอเคเราฉีดแอลกอฮอล์ก่อน ความความสะอาดแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือ ใบมีดโกน Gillette นะฮะ โอเค หักครึ่ง ขอลองดูหน่อยเถอะ คมจริงไหมนะครับ โอเค ใส่นะครับ ปึ๊บ โอเค ล็อก ประมาณนี้นะครับ โผล่มานิดเดียว โอเค เดี๋ยว เรา ใช้โฟมนะครับของ คิดว่าคงไม่ต้องอะไรมากมายหรอกมั้งนะครับ ประมาณนี้ นะ โอเคครับผม ผมก็จะเอาครีมนะครับ โฟมนะครับ ทาเองนะครับ ไม่ต้องใช้แปรงอะไรมากมายนะครับ นี่ผมโกนเองนะครับ อันนี้มันเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องตีฟองนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือมันยาวเร็วมากนะครับ หนวดผมนะ เท่ โอ้โห เป็นซันตาคลอสไปแล้วนะครับ โอเค เตรียมทิชชู่นะครับ ครับผม ผมก็จะโกนนะครับ เดี๋ยว โดยผมจะหันหน้าไปดู ดูกระจกนะครับ แล้วผมดูอย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นนะ นะครับ นะ ผมจะเริ่มโกนไปจากด้านนี้นะครับ เออว่ะ คมอยู่นะครับ คมนะ อืม ใบมีดโกนก็ มีส่วนนะครับในการโกนหนวด ให้ลูกค้านะ บางยี่ห้อเนี่ยก็ โกนแล้ว ดันทุลังนะครับ บางอันก็เข้า บางอันก็คมไม่คมนะครับ อืม ใช้ได้อยู่นะครับ คมอยู่ โอเค อันนี้คือ ผมซื้อ มาจากแมคโครนะครับ เมื่อวาน ไม่ได้มาขายอะไรทั้งสิ้นนะ คมอยู่ครับ เกลี้ยง กริบ มองโทรศัพท์ไม่ถนัดเลยนะครับ โอเค มันได้มองแล้ว ก็คือมองโทรศัพท์นี่แหละ มันไม่เหมือนกระจกอะ กระจกมันจะเห็นทันทีใช่ไหมครับ อันนี้มันต้องรอดีเลย์อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที อืม แตกต่างไหมครับ จากตอนแรก ตอนแรกหนวดอย่างยาวนะครับ อืม เกลี้ยงนะครับ โอเค โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ กดออกแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็น London Bridge โฟมโกนหนวดนะครับ ก็สวัสดีครับ